สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้จะเป็นคลิปรถแอฟริกันคันแรกในช่องผมที่จะเอามาลง ซึ่งก็จะเป็นรถ Howitzer อีกแล้ว ก็แทบจะเก็บครบรถคันละ Howitzer ยกเว้นคันที่เอาออกจากเกมไปแล้ว ก็คือรถคันนี้เป็นรถ G หก Rhino นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เป็นสายแอฟริกัน ซึ่ง account นี้จะเป็น account ของน้องใน clan ท่านผู้เจริญนั่นเองที่ให้มา โอเค G หก Rhino rank สี่สัญชาติแอฟริกาใต้ battle rate เจ็ดจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถจะมีปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร G หก แอล สี่สิบห้า ขนไปได้ สี่สิบเอ็ด นัด First Stage สิบหก smoke grenade แปด ลูก ยิงออกทีละกี่ลูก เตอร์
อะไรนะ
smoke ยิงออกกี่ลูก
เอาทีละสี่เอาทีละสี่
โอเคเดี๋ยวสี่ อัตราการหมุนป้อมปืน ยี่สิบสอง องศาต่อวิ ซึ่งจะเรียกว่าหมุนก็ไม่ได้ เรียกว่าหันดีกว่า เพราะมันหมุนไม่สุด โอเค มุมมุมกดลบห้า มุมเงย เจ็ดสิบห้า อัตราประจุกระสุน สิบเจ็ดจุดเจ็ด วิ เป็น Expert ที่อัพเกือบเต็ม ก็ตามที่ที่เห็นกัน เกราะนะครับ ตัวถังด้านหน้า สามสิบ ด้านหลังด้านข้าง สิบห้า ป้อมปืนด้านหน้า สามสิบ ด้านหลังด้านข้าง สิบห้า พลรถหกนายมีผบพลปืน พลบรรจุ สองคน พลขับ แล้วก็ผู้การ ซึ่งผู้การก็คุมปืนหลักได้ พลโหลดกี่คนวะเนี่ย พลโหลดสามเลยเหรอ
พลโหลดสามคน
สาม gunner หนึ่ง
ใช่พลโหลดสามคน
โอ้เชี่ย เยอะจังวะ เออก็ไม่แปลกครับวิเซอร์
โอ้ย เล่นไปเดี๋ยวก็หมด
<laughs> น้ำหนัก สี่สิบหก ตัน แรงเครื่อง ห้าร้อยสิบแปด แรงม้าครบรอบที่ สองพันเอ็ด max speed แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันก็ตามนี้มี
วิ่งจิ
thermal ให้ เฮ้ย ไม่ใช่ เป็น เป็น night vision night vision night vision กูเล่น
ฮะ
top rank กูขอโทษ กระสุนของมันก็มีลูก เอ็ม วัน มวลระเบิด แปดจุดเจ็ด กิโล วิ่งอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรต่อวิ อัตราการเจาะ หกสิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็ลูก smoke กับลูก เอ็ม วัน เหมือนกันแต่เป็นแต่อากาศ โอเค ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงคันนี้ พี่ไม่เคยเล่น
อ่า ความเร็วส่วนใหญ่จะวิ่งได้อยู่ประมาณสี่สิบ ส่วนแนวทางการเล่นมีสามแนวทางคือ วิ่งอยู่แนวหลังคอยยิงเป็น arty ให้เพื่อน spot ให้ ดวดตามแบบเอายิงโดนก็ถือว่าดวงดี สองคือวิ่งไปวิ่งยิงเป็น เอ เอ ปืนมันแรงพอถ้าเกิดแม่นก็ยิง เอ เอ ก็ยิงเครื่องบินตายได้แหละ ส่วนสามคือวิ่งยิงแนวหน้าได้เลย เล็งพยายามเอเล็งข้างปืนไว้ ตรงแก้มจะยิงตายเกือบทุกคัน
นั่นคือข้อดีแล้วข้อเสีย
เออมันโดน เอ เอ สาดยกหมดคันได้เลย
ใช่
เอ เอ ไม่เท่าไหร่เครื่องบินเนี่ยหนักเลย
<laughs>
เป็นอาร์ตี้ต่อต้านอากาศต่อต้านอากาศยานที่โดนเอที่โดนเครื่องบินสอยแบบง่ายๆ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นตอนเอ็กซเรย์เมื่อกี้คือกระสุน
เพราะ
ถ้าเกิดขนมาเยอะเกิน
ใช่มันอยู่ตรงกันชน
มันจะมาโผล่ตรงตีพลขับ แล้วถ้าเกิดเราถูกยิงพลขับตายรังกระสุนโผล่เราซวย นั่นแหละที่พี่เห็น แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นล้อยางใช่ไหม
อืม
มันจะขับไม่คล่องเท่าไหร่เหมือนพวกตีตะขาบ
ใช่ ใช่
มันไม่ได้ออฟโรดเท่าอะไร แต่ก็พอทำได้พอเล่นได้ เออ แล้ว rate นี้มันไม่ค่อย up tier นี่ส่วนใหญ่จะเจอ low tier
ใช่ใช่
เยี่ยม
ส่วนใหญ่ที่ยิงก็เป็นรัสเซียแหละ
มีการรัสเซียแล้วเหรอ
ใช่ยิงกับรัสเซียอีกแล้ว
คุย
ส่วนใหญ่ที่เจอนะ
คุยเถอะ เออไม่เป็นไรกูยิงได้หมดอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้จะเป็น เอ เอ ก็พอทำได้อยู่ เพราะว่ากระสุนมันถือว่าวิ่งไว น่าจะไวสุดในหมู่เอลรถอัตราจรหมดแล้วแหละ ใช่ไหมวะประคานวิ่งเท่าไหร่วะ ลูกประคาน แปดร้อยห้าสิบ เอ่อ สอง เอส สาม ช้า เจ็ด เจ็ดสี่ ช้า น่าจะ จี หก เร็วสุดแล้วมั้ง ใช่ไหม
กระสุนวิ่งแปดร้อยเก้าสิบ
ใช่ เกือบ เกือบเหยียบเก้าร้อยถือว่าวิ่งไวสุดในเกมแล้ว
วิ่งเกือบเก้าร้อย
ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปรถฮาวิเซอร์ รถฮาวิเซอร์ขนาดที่มีกระสุนวิ่งไวๆ หยิบอันนั้นมาก่อน เพราะว่าเราจะถึงเป้าได้ง่ายเร็วกว่า กระสุนจะถึงเป้าเร็ว แล้วก็ความถี่ของก้างเวลาเราเล็งจะไม่ค่อยถี่มาก ก็ตามนั้น <coughs> ส่วนคันนี้ค่าซ่อมเป็นยังไง หกพัน เอ้ย ก็เกณฑ์มาตรฐาน
อืมปกติเล่นอยู่ประมาณสี่พันแต่ถ้าเกิดแต่งเต็มก็หกพัน
เกณฑ์มาตรฐาน เกณฑ์มาตรฐาน
ไม่แพงมาก
ไม่แพง ไม่แพง
ถ้าเทียบกับรถอังกฤษคันอื่นๆ
อย่าพูดกันเดี๋ยว <laughs> โอเค <coughs> ไป เข้า gameplay กันดีกว่า let's go
หน้าต่างแพนเทอร์
Panther Panther ลั่นแล้ว โดน
โดน
น่าจะมีอีกในป่าหน้าพี่
เดี๋ยวเช็คให้ ฝั่งผมไม่เห็นนะ
อ่าฮะ น่าจะไปอยู่แคป A กันหมดอะ จรวด น่าจะเป็นเนินเนี้ย เนินแถวเนี้ยมั้ง
ไกลๆมีอีกคันหนึ่งนะ
อะไรวะ
ไกลๆนู่นน่ะ
รถถังหนัก ไทเกอร์ปะเนี่ยจะยิงเข้าปะเนี่ย เฮ้ยไกลๆเลยเหรอเห็นละ
ไม่ไกลไกลๆที่คิงไทเกอร์
น่าจะมาเดอร์ อ่าใช่มันคือมาเดอร์ไกลๆเลย
เดเวอร์โรเดอร์ โอ้
สวย
มาเดอร์ เมื่อกี้น่าจะสโม
ตัวหนึ่ง
ผมตายแล้วพี่
เอา เอา Super Pershing ได้หนึ่ง
มาเดอร์ยิงไปแล้วสองลูก
มาเดอร์มาเดอร์ ตกก่อนโหลด มันอยู่โคตรไกลนะ
ใช่
โดนมาเดอร์ตัวแตกไป จรวดตกก่อนกูรอด กูรอดกูตกโอเคกูไม่รอด อะอะไรอะ
ดี เอฟ ดี เอฟ ดี เอฟ หนึ่งศูนย์ห้าเยอรมัน
บายบาย
เดี๋ยวพี่ตอนที่ผมจอด
อ่ะฮะ
แล้วผมล้ำมาก่อนนี้
ต้องหันตัวถังใส่วะ แม่งกดป้อมไม่ได้
เฮ้ยมาอีกคันหนึ่ง
มันหันไม่มันหันไม่สุด เห็นละ
พูมาพูมา
แล้วก็ ตรงแถวนี้มีตัวหนึ่งมั้ง
ใช่เลี้ยวผ่าน
และเพิร์ดวันบายบาย มาอีกมาอีกฟูมาฟูมาช่วยพี่หน่อยฟูมา
ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่
เฮ้ยฟูมาไม่เห็นพี่วะ แต่น่าจะโดนกระสุนไม่ทันโอเครอด ไอ้เหี้ยได้ดีเพราะสูเตอร์ว่ะ
เสียงไม้คันหนึ่ง ได้ในในในเมืองในเมือง
เห็นละ
อ๋อ
ไอ เค วี
หนึ่งหนึ่งสี่พี่หนึ่งหนึ่งสี่ที่หนึ่งหนึ่งสี่
ยิงได้ ยิงไปเลย
ยิงไม่ได้
เป็นไร
มุมผมไม่มีมุมมันมี cover โอ้ย ไปฟังจากในบี พี่สเตฟฟังอยู่หลังพี่ แปดสี่
ข่วยออกไม่ได้ กูต้องทำจริงแล้วเนี่ยฮาวิเซอร์แนวหน้าเนี่ย และเหมือนกูต้องทำ
เรียบร้อย พี่อย่าถอย
ข่วย ถอย
มีตัวขวาตัวขวาพี่มีอะ เลี้ยงขวาไว้ แล้ววิ่งแทรกขวาไปเลย เลี้ยวซ้าย
ไปเรื่อยๆตัวที่มันยิงเพื่อน ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
จะทำตัวเป็นมะกอกที่ดี
อืม เรามาแคปซีเข้าแล้วนะเฮ้ย ออกมาหน่อยแม่ ออกหน่อยเปล่า ออกมาน้อยออกมาน้อย ยักษ์ไทเกอร์วะ ต้องเจาะหลังคามันน่าจะเอา ไทยหกเก้าอยู่หลังมันเอามันที่ไทยหกเก้า เฮ้ย บูลด็อกเหรอเฮ้ยไม่มีมุมกดอีก
ตัวไกลยิงถอย
บุ่ม ที เก้าสอง วาย
ไม่ทัน
ไทยหกเก้าเอามาหน่อย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกัน อ่าอย่างที่พวกคุณเห็นนะครับผมว่าผมยิงค่อนข้างน้อยเพราะว่าผมไม่ถนัดรถล้อยาง แล้วก็เล่นแต่ละครั้งก็ up tier ตลอด ซึ่งไอการ up tier เกมส้นตีนนี่ก็เป็นปัญหามาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้ว เกมมัน balance เกมมัน balance balance เหี้ยล่ะ เฮ้ย มีอะไรเสนอแนะอีกไหมเตอร์
ก็ตามที่พี่เล่นมาก็ถือว่าเล่นดีแล้ว ตัวรถ จี หก ต้องใช้มุมในการเล่นอย่างมาก เพราะรถมันเกาะกระดาษ ก็ถ้าเกิดมีมุมไหนที่เล่นดีๆ ก็ดีไป
ดีไป รถมันทุเรศไอ้เหี้ย เป็น howitzer ที่กูคิดว่าจะดีนะไปมาไม่ทุเรศเลย
อืมไม่
ไม่ทุเรศไอ้เหี้ย โอเคครับผมก็นั่นแหละ
ตอน
มีอะไรอีกไหม
ตอนนั่งปั่นโมนั่งปั่นอยู่วันกว่า ปั่นไม่เสร็จอะ เล่นโคตรยาก
ไอ้รถมันยาก โอเคมาโอเคครับผมก็ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กด Like กด Sub ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปอ่า รถสวีเดน อืม รู้กันอยู่ว่าคันไหนมีคนขอมาแล้ว ซึ่งเจ้าของ ไอ ดี เขาก็เตรียมตัวให้ผมอยู่ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายโว้เย่